ครับสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกหนึ่งเก้าสี่ห้าสอง หนึ่งเก้าสี่ห้าสองเลขสามตัวบนออกสี่ห้าสอง สี่ห้าสองเลขสองตัวบนออกห้าสอง ห้าสองเลขสองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกหนึ่งเก้าสี่ห้าสอง หนึ่งเก้าสี่ห้าสองเลขสามตัวบนออกสี่ห้าสอง สี่ห้าสองเลขสองตัวบนออกห้าสอง ห้าสองเลขสองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับเลขห้าตัวออกหนึ่งเก้าสี่ห้าสอง หนึ่งเก้าสี่ห้าสองเลขสามตัวบนออกสี่ห้าสอง สี่ห้าสองเลขสองตัวบนออกห้าสอง ห้าสองเลขสองตัวล่างออกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับ